มาพี่น้องตำบักหุ่ง พ่อใหญ่อั่นมาจากเมืองไทย
We have two again.
ข้อยได้ปลาหัวขาด กินมื้อแลงนี่ปลาหมึก บักแข้งพ่อใหญ่มาฝาก อันนี้ซื้ออยู่นี่อันถั่วลันเตา ตีนไก่ เห็นบ่พี่น้อง ไม้ผักเกษตรกุ้งแห้ง ข้อยได้กินบักหุ่งจากเมืองไทย แต่ข้อยมาอยู่นี่กินแต่ตำบักหุ่งปลอมพี่น้อง บ่พี่น้อง
This lampa
ตำบักหุ่ง
sometimes.
Jag
ตำซั่ว
hittar över vatten.
อ๋อ dricka.
Jag hittar.
อืม ถั่วลันเตา แซ่บนัว พี่น้อง มา เห็นบ่ กุ้งแห้ง เขาให้น้ำหนักกระเป๋า24 โลของพ่อใหญ่เนาะ24 โล น้ำหนัก ขากลับ35 โลโดนปรับไป3,000กว่า ปลาขี้เกียจขี้โกบ้านเรา มื้ออื่นสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้าพ่อใหญ่เอาเห็ดนางฟ้ามาครึ่งโล หน่อไม้มา สองหน่อ ก็สิฝานแล้วก็อัดใส่ช่องฟรีซไว้นะจ้ะ บักแข้ง
3
บักแข้งแก่โพด
Pappa!
Mm.
Vet ni vad jag... Pappa!
Mm.
Pappa, titta! Pappa!
ปลาหมึกพี่น้อง
Jag har satt den både en upp och en ner. Jag sakta.
Jag måste göra samma gång. Jag ser där.
น้องลำไย น้องกองเหมือนแล้ว